ต่อมาก็จะเป็นการนำมาประกอบเข้าด้วยกันนะคะ โดยวางจุดกลีบรังแตนไว้จุดกึ่งกลางของยอดบายศรี จากนั้นนำใบตองมา นุ่งห่มเข้ากับตัวบายศรีแบบนี้นะคะ โดยใบตองที่นำมาห่มเป็นใบตองตานีนะคะ ตัวนี้จะให้ความเหนียวและนุ่มค่ะ เราก็ประกอบไปเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ก็ใช้ทั้งหมด 9 กลีบ 9 ชั้นนะคะ หรือท่านใดอยากจะได้ตัวที่ยาวขึ้นก็สามารถเพิ่มจำนวนกลีบจำนวนชั้น หรือว่าอยากได้ตัวที่สั้นลงก็ลดจำนวนกลีบหรือจำนวนชั้นลงมานะคะ สามารถนำไป ประกอบแทรกสับหว่างแทนแมงดาบายศรี ใช้นำไปประดิษฐ์งานต่างๆนะคะ ใช้ประกอบเป็นกระทงก็ได้เช่นกันนะคะ ตกแต่งงานใบตอง เช่นพานขันหมาก หรือจะไปประยุกต์เป็นงานตกแต่งที่ใช้งานใบตอง หรือสามารถนำไปจัดร่วมกับดอกไม้ก็ได้เช่นกันนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อที่ทุกท่านที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อย นี่นะคะแล้วก็นุ่งห่มไปเรื่อยๆ จน ครบตามจำนวนชั้นที่เรากำหนดหรือว่ากะเกณฑ์ไว้นะคะ แล้วก็จะเก็บ รายละเอียดด้วยใบตองอีกหนึ่งชิ้นแบบนี้เป็นการเก็บงานนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ